สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ
อยู่ใส่แล้ว
<coughs> นี่เป็นบริเวณหน้าบ้านของ
เอฟ ซีสุขใจ
ลุงพันธุ์เอ่อ
ต้น
ไทยบ้านนอกนะคะ
นั่งนอนทำใจ
ลีน่าเชียร์อยู่เด้อบ่าวต่อยแอดลีน่าเชียร์อยู่เขาจะ
รางวัลใด
ให้ใจเลยเออ
จากความปราณี
โอ้ยต้นฮักก็รำบอกรัก เอฟ ซี
แม่โส
อ๋อคุณพิมพ์มาตาบอกกาแฟดีดแน่ๆ
ระ
นะคะตอนนี้ก็สนุกสนานกันนะคะ
งวดนี้สามตัวเน้นๆ สิพากันเล่น
แอนบอกแล้ว
เน้นๆตัวดับตัวดี
บอก ได้เลยได้เลย ต้นฮัก
หากแม่เมตตา
ได้ ค่ะ
นี่กล้องนี่เรียงเลยนะคะ
กันเย้ยทีวี
โอ้ยถึงว่า
ซื้อกล้องทำคลิปดี
เนาะเมื่อวันถึง
เพลงนี้นะคะ เป็นจังหวะเร้าใจนะ
ๆให้ อายนวลแผ่นดิน ไทยบ้านนอกเด้อ ยูทูบเบอร์สายลุงพลคนกู งวดนี้สามโต จะโชว์กล้องใหม่หากิน
ต้นฮักไม่ได้ใกล้ๆบ่าวต่อยหน่อยมันมันจะหลุดมันจะหลุดเออถ้าอยู่ใกล้กันมันจะได้ไม่หลุด
เลิกยำหนังแห่ง
ดูดูกล้องให้ต้นฮัก
เศร้าแรงจัดเลี้ยงโต๊ะจีน
โอเค เอฟ ซี ของต้นฮักนะคะ
เมเด แดกเดอโซพิน
ค่ะสวัสดี
เชิญเธอมาดิ้นท่าเต่างอยแก่บุญ
เป็นการผ่อนคลายนะคะ
แม่โสระพี งวดนี้สามตัวเน้นๆ
ไลฟ์ของแอดพิลาวัน
สิพากันเล่น เน้นๆตัวดับตัวด
ต้นฮักให้มันมีแบบเคลื่อนไหวเยอะๆเอี อปล่อยความสุขมาให้เต็มที่ไม่ต้องอายใคร
หากแม่เมตตา
ความสุขเป็นของเราเราเต้นไปเลย
จะพากันเย้ยทีว
อีกหน่อยต้นฮักจะเคยีแล้วต้นฮักจะมีความสุขเอง
ซื้อกล้องทำคลิปดีๆ ให้ทีวีอายนวลแผ่นดิน
เต้นกันนะครับ
ไทยบ้านนอกเด
โอ้ยลี้น่าบอกรักบ่าวต่อยตลอดเลยนะจุ๊บจุ๊บมาให้ต้น
อ ยูทูบเบอร์สายลุงพลคนก
บ่าวต่อยจุ๊บให้แอดลีน่าหน่อย
ู
จุ๊บหน่อยจุ๊บส่งหน่อย
งวดนี้สามโต
นี่
จะโชว์กล้องใหม่หากิน เลิกยำหนังแห่ง เศร้าแรงจัดเลี้ยงโต๊ะจีน เมเดแดกเดอโซพิน เชิญเธอมาดิ้นท่าเต่างอยแก่บุญ
จบแล้วขึ้นใหม่นะคะ
มันจะได้มีการมันจะได้มีความแตกต่างหน่อย ชูมือชูแขนให้เต็มที่ตามความสุขของเราเลย
ทิมให้ทิมนา อำลาเครือญาติพี่น้อง มายังถือกล้อง ลงช่อง YouTube คือเขา ซ้ำหาเรื่องอายถ่ายใครก็เห็นเป็นเงา คลิปใดปล่อยไปซึมเศร้า
จะได้ก็ไฟนะ
นะ เออ ด้วยด้วย เออ
ไฟ อยู่ห้อง
ไปบ่
เออ
ใส่ไป ต่ออันนี้บ่ ต่อที่โล ต่อบุญบ่ เออ
ใส่ล่างเอาบ่สายมันน่ะ ใส่ล่างเอา
ใส่ขอ
หลอดหลอดหลอดมันไปมันมันมัน
รอดนะวะ ต้องเปิดมันกันเนาะเปิดสังสีแล้วเนาะเปิดมันสิ่งเนาะ
นี่มันมันมันมีหูอยู่
เอ๊ะจงไว้อยู่นี่ เนาะ
ย้อนสายมันก็
นี่เป็นลายที่ครับ เนาะ อ้าว
กินบ่กิน
นะฮะ
สั่งกินไหม
บอกบอก
กินเลยกินเลย
ไปกินแล้ว ผมกินแล้ว
อ๋อ
ต้องอสร้างไปดิ
อืม
เงินต้องออกกันแล้วหรอวะ
บ้านอันใหม่นะบ่
อืม
บ่แล้วเขามาเฮ็ดง่ายเขายังรับฟาดไปโดนเฮาบ่พูดจนว่า
ง่ายเลย มันได้ไอ้เด็
ตอนนี้นะคะ
เจ้าทาสีมันอะไรจะไว้
ช่างก็พักเที่ยงนะวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวนะคะ วันนี้
แม่
แม่บ้านไม่มาสักคนนะคะ <laughs> เรากินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ที่ไหนนอกมันนี่ ตามมึงเลยนะ ที่ ที่ไฟยังก็ที่ไฟยังที่เรียนไหน
คุณรุจิรานะคะสวัสดีนะคะ
แยกเอง แยกออกสองอันนะวะซื้อมาหรือเปล่าหรือพี่ สายไฟพี่มีหรือเปล่า
มีร้านอยู่ของ
สวิตช์ไฟพี่มีหรือเปล่า
ของคนประดิษฐ์
อ่าแล้วจะให้ผมพี่ได้ไหนพี่ มากกว่า เออ เดี๋ยวฟังแค่คำนี้เลยพี่ เจ้าบริซื้อมาเด้อ มันจะโคมเดียว ฮะ ปืนเขาก็มาให้ได้ตั้มเด้เงินลังอัน อันมาคือมาหาลูหาลา
บ้านที่หลังหลังที่ฮารุฮาราที่สุด
มือ เฮ็ดบ่ได้ก็ได้เนาะมาแล้วเหรอเนาะ
อืม
เดี๋ยวสิฟ้าวอะไรก็
มื้อนี่ละ
หาแล้วบันไดว่าว่าให้ไว้มื้ออื่นเฮ็ดงานได้ดี
เมื่อน่ะละ เพราะว่าอัน คันเดินไฟแล้วก็สิได้ปิดตรงนั้นที่ว่ามันเปิดไว้
ใครเรามันเป็นพนังใส่ดาวไล่เป็นหยังรถตาแมวนะเปิดใส่เลยมันยังไงนะ
ตาแมวก็ได้บ้านนั้นก็ได้แบบสิเฮ็ดหลุมสิเจาะใส่หลุมอยู่สองสี่อัน
แบบ แบบให้ลูก อืม
ใส่ดาวไล่มันยังสอดได้คำมัน
แล้วก็มี
คำใจตัวมันยากเขาขึ้นไปเปิดอลูซิ่งเอานะมันยากดอก
แล้วก็มีนั่นอยู่มันมีอัน ไว้ซาลาเปาอยู่
ไปซาลาเปาก็มีมีหลายแบบซื้อมาแล้ว
เอาหลุมเอาหลุมที่
เบิ่งไอ้ตามกินก๋วยเตี๋ยวข้ามโปง <laughs> น้องซุนต้อง
มันเจาะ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 หูไว้แล้วก็หนี
ใช่ค่ะมามาทานข้าวด้วยกันนะคะวันนี้แม่บ้านไม่มาก็พากันกินก๋วยเตี๋ยว น้องซุนนี่ต้องมีกระติบข้าวอยู่ข้างๆนะเพราะว่ากินก๋วยเตี๋ยว
บ้านเขาก็มีพุ่น
ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวไม่อยู่ท้องเนาะ ต้องมีข้าวเหนียวข้าวเหนียวปั้นด้วยนะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวยายซอสุดยอดนะคะ ก๋วยเตี๋ยวอะไรนะไม่ใช่ยายซอสิ พี่ตั้มเรียกอะไร เรียกยายซอว่าอะไรนะ น้องซอนะคะยิ้มแป้นเลยเด้เวลาพี่ตั้มเรียกน้องซอ
อะไรเหรอคะ
ถ้าเรียกยายนะถ้าเรียกยายนะจะไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่
โอ้ยยิ้มหมดละค่ะยายก็ได้แล้วก็ได้ค่ะทำใจมาตั้งนานแล้วจ้ะถ้าคนเรียกเจ๊ติดไม่พอใจเลย
เรียก อ๋อถ้าเรียกเจ๊ไม่พอใจ
เงินมี
ต้องเรียกน้องซอ
น้องซอก็ยิ่งไม่พอใจเนี่ย เนี่ยเรียกน้องซอน้องซอเมื่อเช้าเนี่ยพี่ซอพี่ซอ
พี่ซอน้องซอ
เมื่อเช้านี้เรียกพี่ซอ โอ้โห จะโฆษณาขายสินค้าให้มันจะเรียกพี่ซอ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้กันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พอลลี่ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ร้อนเหงื่อจะแตกขายก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เลย